พระอะไรวันนี้ พระยี่สิบเก้า ครับผม พระวันนี้ให้ให้น้อยไม่มีน้อยเลยนะต้องกดเอาไว้กดเอาไว้ ยี่สิบเก้าที่ไม่ฉันเยอะอยู่ข้างใน ท่านภาวนากัน นะท่านไม่ฉันจังหันท่านภาวนา ท่าน หล่อเลี้ยงจิตใจท่านด้วยธรรม ธาตุขันธ์หล่อเลี้ยงกันไปด้วยอาหารการกินนี่ มันมีสองอย่าง หลักธาตุขันธ์พวกอาหารการกินควรแก่ธาตุแก่ขันธ์ เรื่องอาจเรื่องธรรมแล้วควรแก่จิตใจ ที่พระที่ท่านไม่ฉันอาหารสำหรับวัดป่าบ้านตาด มีตลอดที่จะให้มีพระมาฉันอาหารครบองค์ในวันนี้ดูว่าบอกและชัดเจนว่าไม่มี ขาดอยู่ตลอดอย่างนั้นนะ ที่ท่านไม่มาฉันก็คือท่านภาวนา นี่หมายถึง ที่ถูกจริตนิสัยของใครแต่ส่วนมากถูก เรื่องผ่อนอาหารอดอาหาร กับการภาวนานี่ถูกกัน ถูกเป็นส่วนมากทีเดียว เพราะธาตุขันธ์นี่กับ อากับอาหารนี่มันเข้ากันได้ สนิทหล่อเลี้ยงกันดี ทีนี้เวลาหล่อเลี้ยงทางอาหารให้มากมากนี่ร่างกายมีกำลังมันเป็นเครื่องเสริมกิเลสเข้าไป ราคะตัณหาก็มาก มันเป็นในใจลึกๆนะไม่ได้มาแสดงอาการภายนอกที่นี่เราจะฆ่ามันอยู่แล้วพอมันแยบแยบออกมานั้นเห็นแล้วนั่น นั่นนะท่านสังเกตท่านสังเกตอย่างนั้นนะ พอยิบแยบภายในจิตเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรจริงๆเป็นอย่างนี้นั่น เมื่อว่ามันเป็นเพราะอะไรทั้งตัดอันนั้นออกตัดอันนั้นออกนั่นเรียกว่าการปฏิบัติตัวเอง จะอยู่เหมือน หมูนี่มันได้หรือ เอาจริงๆนะเราพูดจริงเราไม่ได้ ไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามโลกเราก็เกิดในท่ามกลางโลกกี่กับกี่กันมาแล้วนี่เป็น เป็นชาติปัจจุบันนี้ที่เรานี่ มันก็ได้มาเจอธรรมเขาสิอืม ธรรมดาธรรมดานี่ เราเหมือนท่านท่านเมื่อเราไม่มีอะไรแปลกพอธรรมนี่ผางเข้าสู่ใจท่านี้มันมองเป็นสภาพ ของตัวเองและทั่วๆไปนี่มันจ้าขึ้นไปเลยเที่ยวเท่าเท่ากันกับธรรมที่จ้าขึ้นภายในใจ นี่แหละจึงแนะนำมาเนี่ย พวกเพื่อนฝูงลูกศิษย์ลูกหาในการชำระจิตใจเพื่อให้มีทางออก ใจไม่มีทางออกด้วยธรรมนะใจที่ไปด้วยธรรมออกได้ด้วยธรรม ธาตุขันธ์เป็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารการบริโภคให้พิจารณาให้ได้สัดได้ส่วน คือการผ่อนอาหารหรืออดอาหารนี้ส่วนมาก <coughs> ถูก เพราะมันเกี่ยวกับธาตุขันธ์ล้วนๆการอดนอนนั่นท่านบอกไว้นะใน ธุดงค์สิบสามก็มี เช่นเช่นอดนอนเนสติเนสติ ถ้าผู้ใด ถูกต้องในทางใดกับจริตนิสัยของตนส่วนมาก นักปฏิบัติท่านจะหนักในทางนั้นทางนั้นเช่นผ่อนอาหารได้ผลดีแม้จะถูกท่านก็ยอมทนเพื่อความสุขอันเลิศเลอคือธรรม จากการผ่อนหรืออดอาหาร ต้องทำ เรื่องถูกทำไมจะไม่ถูกถูกด้วยกันทุกคนอืม แต่เจตนาถูกนี่เพื่ออะไร เช่นอย่าง อดนอนผ่อนอาหารนี่เพื่ออะไรเพื่ออรรถเพื่อทำทำก้าวเดินได้สะดวกสะดวกเอาถูกบ้างทนเอานั่น ทนเอาทนไปทนมาก็ ทาง ทำก็เบิกกว้างออกกว้างออกกว้างออกไปได้สะดวกสบาย การปฏิบัติตนนักภาวนาถึงจะรู้ได้ชัดเจน ในเรื่องปฏิบัติต่อการธาตุขันธ์กับจิตใจนะนอกนั้นไม่รู้เราอยากจะพูดจริงๆเนี่ยไม่รู้ถึงจะพระก็พระเถอะนะอืม ก็ไม่ได้สนใจปฏิบัติดีไม่ดีดูถูกท่านผู้ปฏิบัติกรรมฐานดีด้วยซ้ำพระหัวโล้นเราเนี่ยดูถูกกันมีนะ ตั้งแต่เราเรียนหนังสืออยู่ เราดู เราฟังก็เราเรียนนี่เรียนเพื่อปฏิบัติเรียนอยู่ในวงปริยัติด้วยกัน บางองค์ดูถูกพระปฏิบัตินั่งหลับหูหลับตาไม่ทำอะไรอะไร ไม่ทำประโยชน์ให้โลกเขาถือว่าเขาทำประโยชน์ให้โลกแล้วนั่นนะเข้าใจไหม ถ้ามาพูดอย่างนั้นไม่ได้นะกับเราอยู่ในวงปริยัติด้วยกันใส่กันเปี้ยงเลย อืมมันปริยัติด้วยกันแขนซ้ายขวาตีกันมันเจ็บ ปวดก็เจ็บปวดตัวเองเลยที่ว่าปริยัติด้วยกันเราก็เรียนปริยัติ พูดมาไม่ถูกทางเอาเลยละเราอืม พูดที่พูดชมเชยกรรมฐานมีเหตุที่ผลเรานิ่งเราฟังอืม ทั้งทั้งที่เราเองปฏิบัติกรรมฐานตลอดนะเราไม่เคยละเรียนหนังสืออยู่สักหลายปี การภาวนาเราไม่เคยละแต่ไม่เคยพูดให้ใครฟังวันนี้เปิดให้ฟังชัดเจนแล้วนะ ไปพูดให้พวกลิงพวกค่างคือพวกเดียวกัน มันไม่มีผิดมีถูกมันพูดแย่พูดอะไรพูดเล่นเฉยๆแหละมันรำคาญที่คนหนึ่งเอาจริงเอาจังคือภาวนา ออกมาพูดนี่เขาพูดเย้าพูดแย่อะไรมันไม่อยากฟังทำเฉย เรียนหนังสืออยู่เจ็ดปีละเมื่อไรเรื่องกรรมฐานเราพูดจริงๆเราไม่เคยละอยู่กับเพื่อนพวกฝูงพวกลิงพวกค่างกิริยาอาการก็เป็นลิงเป็นค่างกับเขาไปแต่ใจนี่กับจิตภาวนานี่เน้นหนักอยู่ภายในเงียบเลยไม่ให้ใครรู้นะ พวกเพื่อนเดียวกันไม่รู้ ออกจากนั้นแล้วถึงได้เปิดเผยแล้วขึ้นเวที ซัดกับกิเลสอยู่ในป่าในเขาทีนี้ออกเปิดเผยแล้วเวลาเรียนอยู่ ไม่ ไม่ไม่ไม่พูดเลยนะปิดปิดตายเลยเนี่ยเหมือน ไม่เคยสนใจภาวนานี่แหละ ไปพูดกับพวกเดียวกันก็พวกเดียวกันแขนซ้ายแขนขวาตีมันจะ ไปเสียหายเสียเสียหายตัวเองนั่นแหละ พวกเดียวกันมันมีผิดมีถูกแล้วจะว่า พูดหยอกเล่นกันไปอย่างนั้นนะแต่มันไม่อยากฟังอย่างนั้น นี่เราเคยปฏิบัติ การสังเกตตัวเองจิตตภาวนาเลิศเลอ ไม่มีอะไรจะยิ่งกว่าจิตตภาวนาพุทธศาสนาลงในจิตตภาวนา ถ้าใครไม่เคยภาวนาตายเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรไม่ว่าพระบาคารวะแม้ถือพุทธศาสนาก็ตามให้ได้ภาวนาให้ได้เห็น ภาวนานี่ดูมหาเหตุคือใจนี่ตัวสร้างเหตุ ทุกอย่างส่วนมากจะเป็นกิเลสแหละมันสร้างเหตุขึ้นมาภายในใจ จิตภาวนาสติจ่อลงไปในจิตนั่นน่ะทีนี้จะเห็นเหตุการณ์ที่แสดงออกจากใจ ประเภทต่างๆจากนั้นก็จะเห็นเหตุการณ์ของธรรมที่ตอบรับกันตอบรับกันต้านทานกันต่อไปเหตุการณ์ของธรรมขึ้นและนั่น เนี่ยการพิจารณาทีนี้เอาตัวออกได้แล้วทีนี้มันเห็นทางช่องช่องทางที่ที่ออกที่เข้าแล้วนะถ้าไม่ภาวนาไม่ค่อยเห็นนะเรียนในตำราก็เรียนเราก็เรียน แต่มันเรียนไปด้วยความจำความจำไม่ได้เป็นสมบัติของตัวได้นะเพราะการปฏิบัติผลจากการปฏิบัติต่างหากเป็นสมบัติของตัวเองได้ เพียงเรียนนี่เรียนไปเท่าไหร่กี่ประโยคก็เรียนขนาดมีแต่ความจำความจำความจำละกิเลสมาได้แม้ตัวเดียวถ้าไม่จำเพื่อปฏิบัติ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเปิดออกมาท่านทั้งหลายทราบเราผ่านทั้งหมด ทางปริยัติก็ผ่านขอคุยสักหน่อยว่า มหาบัวปฐมสาม ในปริญญาสามประโยคนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกผ่านมาแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ละพูดได้เลยมันก็เห็นบริษัททางปริยัติที่ออกทางภาคทางภาคปฏิบัติขึ้นเขาขึ้นป่า ฟัดกับกิเลสอืม ตลอดมาจนได้มาเป็นครูอาจารย์ผ่านทั้งสองเพราะฉะนั้นการพูดจึงพูดได้แม่นยำไม่ผิด เนี่ยการเรียนจึงเป็น เป็นบาทฐานหรือเป็นปากทางเพื่อให้ออกปฏิบัติถ้าเรียนเฉยๆไม่ปฏิบัติก็เหมือนนกขุนทองดีไม่ดีเป็นหนอนแทะกระดาษ เรียนไม่ไม่ไม่ตั้งใจปฏิบัติได้แต่ความจำความจำไม่ใช่เป็นสมบัติแก้กิเลสได้นะจำได้เฉยๆ เรียนไปแล้วจำแล้วก็หลงไปลืมไปลืมไปภาคปฏิบัตินี้ต่างหากพอปฏิบัติแล้วปรากฏผลเข้าสู่ใจสู่ใจเป็นผล เป็นสมบัติของใจที่นี่เป็นเรื่อยๆอะไรจะเสื่อมจะทราบไปทำกับใจที่เคยปฏิบัติวันนี้จะติดแนบกับกันนี่แหละเป็นสมบัติตัวเองแท้นะ นักปฏิบัติเราพวกพระเราจำให้ดีนะอย่าสักแต่ว่าทำทำอะไร นี่จวนจะตายแล้วยิ่งเป็นห่วงเป็นใยหมู่พวนมากนะ เป็นห่วงมากจริงๆนะ มันมาอยู่เด่นๆด้านๆไม่ได้นะ สักแต่ว่าอยู่มันเป็นเรื่องโลกไปเรื่องธรรมต้องเป็นผู้มีสติสตังเตรียมท่าเตรียมทางตลอดเวลาเหมือนเขาออกแนวรบเผลอไม่ได้นะออกแนวรบนักมวยต่อยกันก็เผลอไม่ได้นี่ระหว่างกิเลสกับกับธรรมต่อยกันบนหัวใจเราเผลอไม่ได้นะหงายหมาหงายหมาหงายหมาคืออะไรหงายหมอนเข้าใจไหมมันหงายลงหมอนลงหมอนนะเอาเอาละจดอะไรละเทศไปเทศไปมันโมโหมันจะฆ่าคนเอามาต้มยำกินกับจังหันด้วยซ้ำไป ระวังนะเนี่ยต้มยำนะ ไอ้บอลไอ้บอล ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภะลังภวะตุสัพพมังคลัง ราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภาวันตุเตม